คอมพิวเตอร์ควอนตัมจะเปลี่ยนโลกได้จริง ๆ เมื่อไหร่กันแน่ นี่เป็นคำถามที่ใหญ่มากเลยนะครับ แต่ในการวิเคราะห์ครั้งนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า มีผู้นำคนหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนคำสัญญาแห่งอนาคตของควอนตัมให้กลายมาเป็นความจริงในเชิงพาณิชย์ที่เกิดขึ้นแล้วในวันนี้ได้ยังไง เอาละครับ ก่อนอื่น เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นส่วนใหญ่ของคนในวงการเทคโนโลยีก่อนเลย เจนเซ่นหวง CEO ของ NVIDIA ที่เราต่างก็ให้ความนับถือกัน เคยบอกเอาไว้ครับว่าคอมพิวเตอร์ควอนตัมเนี่ยยังเป็นเรื่องที่ไกลตัวออกไปอีกหลายสิบปีเลยนะ ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นมุมมองที่คนส่วนใหญ่ในวงการก็เห็นตรงกันครับ แต่ในขณะเดียวกันก็มีเสียงหนึ่งที่ดังสวนกระแสออกมาเลยครับ มาจากดรอลัน บาลาส CEO ของ D-Wave ที่ประกาศอย่างชัดเจนว่า เราไม่ได้อยู่ห่างออกไป 30 ปี เราอยู่ที่นี่แล้วในวันนี้ โอ้โหคำพูดที่มันต่างกันสุดขั้วขนาดนี้ มันทำให้เราต้องสงสัยเลยนะครับว่า อะไรกันที่ทำให้เขากล้าพูดแบบนั้น นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของแนวทางที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงของสถาปนิกคนนี้ คือในขณะที่บริษัทอื่นๆกำลังทุ่มเทสร้างคอมพิวเตอร์ควอนตัมสำหรับโลกอนาคต แต่ดรบาราชกับ D-Wave กลับเลือกที่จะสร้างเทคโนโลยี เพื่อแก้ปัญหาจริง ๆ ที่ธุรกิจกำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันเลยเดี๋ยวนี้เลย เทคโนโลยีที่พวกเขาใช้เนี่ยเรียกว่า Quantum Annealing ครับ มันเป็นควอนตัมคอมพิวเตอร์รูปแบบพิเศษที่ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาการหาค่าที่ดีที่สุด หรือ Optimization โดยเฉพาะเลย ลองนึกภาพตามนะครับ สมมติเราเป็นบริษัทขนส่งที่ต้องหาเส้นทางที่ดีที่สุดให้รถบรรทุกเป็นร้อยๆคันวิ่งพร้อมกัน เพื่อประหยัดทั้งน้ำมันและเวลาให้ได้มากที่สุด ปัญหาแบบนี้แหละครับคือของถนัดของ Quantum Annealing เลย คำถามสำคัญก็คือ แล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้ดรบาราสเขามั่นใจที่จะประกาศจุดยืนที่แตกต่างขนาดนี้คำตอบของเรื่องนี้มันซ่อนอยู่ในเส้นทางอาชีพที่ไม่ธรรมดาของเขาครับ ซึ่งมันเปรียบเสมือนพิมพ์เขียวที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับการสร้างธุรกิจควอนตัมให้เกิดขึ้นจริง เราจะมาค่อยๆ แกะรอยกันครับว่าพิมพ์เขียวที่ว่าเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมายังไง เส้นทางอาชีพของเขามันไม่ใช่การเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆนะครับ แต่การสั่งสมทักษะอย่างมีกลยุทธ์ เหมือนกับการค่อยๆ เก็บชิ้นส่วนจิ๊กซอว์เพื่อมาประกอบร่างสำหรับภารกิจที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้ เส้นทางของเขาเนี่ยแบ่งได้เป็น 4 ช่วงหลักๆ เลยครับ เริ่มจากการเป็นผู้สร้างแพลตฟอร์มที่ JavaSoft ก้าวสู่การเป็นผู้บริหารสตาร์ทอัพที่ต้องทำงานอย่างคล่องตัว จากนั้นก็ไปสวมหมวกของนักลงทุน และสุดท้ายก็คือการเป็นสถาปนิกแห่งโลกควอนตัมที่ D-Wave ในปัจจุบันนี้แหละครับ มาเริ่มกันที่จุดแรกบนไทม์ไลน์กันเลย ประสบการณ์ที่สำคัญมาก ๆ ของเขาก็คือ การเป็นผู้สร้างแพลตฟอร์มในฐานะประธานคนแรกของ JavaSoft ที่ Sun Microsystems บทเรียนที่เขาได้จาก JavaSoft เนี่ยแหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย เขาเรียนรู้วิธีการนำเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่มันซับซ้อนมาก ๆ ออกไปสู่ตลาด เขาเข้าใจเลยว่าการสร้างระบบนิเวศสำหรับนักพัฒนาหรือ Developer Ecosystem เนี่ยมันสำคัญแค่ไหน แล้วก็ยังได้วางกลยุทธ์ที่ทำให้องค์กรใหญ่ ๆ หันมาใช้จน Java ถูกใช้ในบริษัทชั้นนำเกือบ 80%เลยนะครับ ซึ่งพิมพ์เขียวเดียวกันเนี่ยแหละครับ ที่เขากำลังใช้สร้าง Leap ซึ่งเป็นบริการคลาวด์ควอนตัมของ D-Wave อยู่ตอนนี้เลย หลังจากนั้นประสบการณ์ของเขาก็ยิ่งน่าสนใจขึ้นไปอีกครับ คือเขามีประสบการณ์ 2 ด้านที่หาได้ยากมาก ๆ นั่นคือการเป็นทั้ง CEO ของบริษัทสตาร์ทอัพและการทำงานในบริษัท Private Equity ประสบการณ์นี้ทำให้เขามีทักษะที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวเลยครับ ในฐานะ CEO Startup เนี่ยเขานำบริษัทซอฟต์แวร์ 3 แห่งไปสู่การขายกิจการที่ประสบความสำเร็จได้หมดเลยทำให้เขาเชี่ยวชาญมากในการหาตลาดที่ใช่สำหรับผลิตภัณฑ์ ภายใต้ทรัพยากรที่จำกัด ขณะเดียวกัน การทำงานในสายนักลงทุน ก็ทำให้เขามีมุมมองที่มุ่งเน้นไปที่เส้นทางสู่การทำกำไรที่ชัดเจน การผสมผสานระหว่างวินัยแบบบริษัทใหญ่กับความคล่องตัวแบบสตาร์ทอัพในคนคนเดียว นี่คือสิ่งที่หาได้ยากมากนะครับ โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมควอนตัมที่ต้องใช้เงินทุนมหาศาล เอาละครับ พอเราเห็นภาพพิมพ์เขียวของเขาแล้ว ทีนี้เรามาดูกันว่า พอเอามาใช้งานจริงที่ D-WAVE เนี่ย ผลลัพธ์มันเป็นยังไงบ้าง นี่คือหัวใจของกลยุทธ์ของเขาเลยครับ หรือที่เราเรียกว่าหลักการของบารัส มี 3 ขั้นตอนง่ายๆ 1 คือ มุ่งเน้นไปที่ตลาดเฉพาะกลุ่มเลย นั่นก็คือปัญหาการหาค่าที่เหมาะสมที่สุดที่เหมาะกับเทคโนโลยี quantum annealing ของเขา 2 คือ ส่งมอบคุณค่าให้ลูกค้าเห็นผลได้เลยในปัจจุบัน โดยใช้แนวทางไฮบริดที่ให้ควอนตัมคอมพิวเตอร์ทำงานร่วมกับคอมพิวเตอร์แบบเดิมๆ เพื่อให้ลูกค้าเห็นผลตอบแทนจากการลงทุนได้ทันที และข้อ 3 ให้ความรู้กับตลาดใหม่ เพื่อบอกว่าคำว่าควอนตัมไม่ได้มีแค่รูปแบบเดียวนะ และไม่ใช่ทุกอย่างที่ต้องรออีกหลายสิบปี มีความสำเร็จครั้งสำคัญทางวิทยาศาสตร์ที่ออกมายืนยันแนวทางทั้งหมดของ D-WAVE ด้วย ในการจำลองวัสดุแม่เหล็กที่ซับซ้อนมาก ๆ งานหนึ่งซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่เร็วที่สุดในโลกอย่าง Frontier เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาคำนวณเกือบล้านปี แต่เครื่องต้นแบบ Advantage 2 ของ D-WAVE ทำเสร็จได้ในเวลาแค่ไม่กี่นาที นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าความเป็นเลิศทางควอนตัมหรือ Quantum Supremacy คือจุดที่ควอนตัมคอมพิวเตอร์สามารถแก้ปัญหาที่คอมพิวเตอร์ที่ดีที่สุดในโลกก็ทำไม่ได้อีกต่อไป ซึ่ง D-WAVE ทำได้สำเร็จกับปัญหาที่มีประโยชน์ในโลกแห่งความเป็นจริงด้วย และเมื่อพิมพ์เขียวทางวิทยาศาสตร์มันพิสูจน์ตัวเองได้แล้ว ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือความเป็นจริงในโลกการเงินนี่แหละครับ ผลประกอบการในไตรมาสแรกของปี 2025 ต้องบอกว่ามันคือจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์เลยครับ ที่พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่ากลยุทธ์ของบารัสมันได้ผลจริง ๆ ดูตัวเลขนี่สิครับ รายได้ของบริษัทพุ่งจาก 2.5 ล้านดอลลาร์ในปีก่อนหน้า กลายเป็น 15 ล้านดอลลาร์ นั่นคือการเติบโตขึ้นมา 500 กว่าเปอร์เซ็นต์ นี่มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับว่ากลยุทธ์นี้มัน work ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ บริษัทยังมีสถานะเงินสดที่แข็งแกร่งเป็นประวัติการณ์ถึง 304.3 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นผลโดยตรงมาจากการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และเป็นหลักฐานสำคัญให้นักลงทุนเห็น พูดง่ายๆ ก็คือ ตอนนี้พวกเขามีเงินสดเต็มกระเป๋าพร้อมลุยต่อแล้วครับ และจุดที่สำคัญที่สุดก็คือคำพูดของดรบรนัทเองเลยครับที่บอกว่ายอดเงินสดที่มีอยู่นี้ เพียงพอที่จะสนับสนุนบริษัทไปจนถึงจุดที่สามารถทำกำไรได้ โอ้โห นี่เป็นคำประกาศที่ทรงพลังมากๆ ในอุตสาหกรรมที่บริษัทส่วนใหญ่ยังคงต้องเผาเงินทุนมหาศาลกันอยู่ มันทำให้ D-WAVE แตกต่างจากคู่แข่งอย่างสิ้นเชิงเลยครับ มาถึงตรงนี้มันก็เกิดคำถามที่น่าคิดตามนะครับว่า ในเมื่อบาลานซ์ได้สร้างธุรกิจสำหรับควอนตัมในปัจจุบันขึ้นมาได้สำเร็จแล้ว พิมพ์เขียวที่เน้นการใช้งานได้จริงของเขา จะสามารถเอาชนะคำมั่นสัญญาที่ดูยิ่งใหญ่ แต่ยังมาไม่ถึงของคู่แข่งได้หรือไม่ นี่แหละครับ คือเรื่องที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปในสนามรบควอนตัมนี้เลย เราจะย้อนอดีตไปดูกันหน่อยว่า เส้นทางของผู้บุกเบิกอย่าง D-WAVE เนี่ยเขาเป็นมายังไง จากจุดเริ่มต้นที่เป็นแค่เครื่องต้นแบบเล็กๆ 10 กว่าคิวบิต จนกลายมาเป็นบริษัทมหาชนในตลาดหุ้นได้ D-Wave นี่ไม่ใช่บริษัทหน้าใหม่เลยนะครับ เขาก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1999 นู่นเลย แล้วในปี 2011 ก็สร้างประวัติศาสตร์เลยนะ ด้วยการขายคอมพิวเตอร์ควอนตัมเชิงพาณิชย์เครื่องแรกของโลก จากนั้นก็พัฒนามาเรื่อยๆ จนล่าสุดเนี่ยมีระบบ Advantage ที่มีคิวบิตมากกว่า 5,000 คิวบิตแล้ว แล้วก็เข้าตลาดหุ้นนิวยอร์กได้สำเร็จด้วย คือการเดินทางที่ยาวนานแล้วก็เป็นเจ้าแรกในหลาย ๆ เรื่องนี่แหละครับ ที่ทำให้กลยุทธ์ของเขาเฉียบคม แล้วก็ไม่เหมือนใครจริง ๆ และแน่นอนครับในสนามรบนี้เขาไม่ได้สู้คนเดียว เราจะมาดูกันว่ากลยุทธ์ที่ D-Wave สั่งสมมาเนี่ยมันแตกต่างจากคู่แข่งเจ้าใหญ่อื่น ๆ ในวงการควอนตัมยังไงบ้าง สโลแกนของ D-Wave เนี่ยบอกทุกอย่างเลยครับ Quantum Realized หรือแปลง่าย ๆ ก็คือควอนตัมที่เกิดขึ้นจริง แล้วเขาตอกย้ำจุดยืนชัดเจนเลยว่า เรานี่แหละ คือบริษัทเดียวที่ส่งมอบคุณค่าจากเทคโนโลยีควอนตัมให้ลูกค้าได้จริง ๆ ตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องรออนาคต ความแตกต่างนี้จะเห็นชัดขึ้นไปอีกครับพอเราเอามาเทียบกับคู่แข่งยักษ์ใหญ่อย่าง IBM หรือ IonQ คือ D-Wave เนี่ยเขาโฟกัสไปที่ Quantum Annealing เพื่อแก้ปัญหาได้จริงวันนี้ แล้วก็มีลูกค้าธุรกิจจริง ๆ รออยู่แล้วเพียบเลย ในขณะที่ฝั่ง IBM กับ IonQ เนี่ยเขากำลังทุ่มสุดตัวเพื่อสร้างคอมพิวเตอร์สากลสำหรับอนาคต ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มาก แต่ก็ต้องใช้ทั้งเวลาและเงินทุนมหาศาลเลยทีเดียว และนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย ในขณะที่คนอื่นกำลังขายความฝัน ขายคำสัญญาว่าในอนาคตจะมีสุดยอดเครื่องจักรที่ทำได้ทุกอย่าง D-Wave เลือกที่จะสร้างเครื่องมือที่ใช้งานได้จริง และสร้างประโยชน์ได้ทันที มันเป็นกลยุทธ์ที่แตกต่างกันคนละขั้วเลยครับ พอมีกลยุทธ์ที่แตกต่างกันแบบนี้ แน่นอนว่ามุมมองจากนักลงทุนก็ต้องต่างกันไปด้วย เราจะไปส่องตัวเลขการเงินที่น่าสนใจมากๆของ D-Wave กันครับ อย่างแรกเลยที่ต้องบอกว่าว้าวมากคือมูลค่าบริษัทครับ ในปี 2025 เนี่ยมูลค่าตลาดของ D-Wave ถูกประเมินไว้สูงถึงประมาณ 10,000 ล้านดอลลาร์ ตัวเลขนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่านักลงทุนเชื่อมั่นในศักยภาพของเขาในอนาคตมากขนาดไหน แต่ถ้าเรามาดูตัวเลขของปี 2024 นะครับ จะเห็นเรื่องราวที่น่าสนใจมาก ๆ คือรายได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 8.8 ล้านดอลลาร์ แต่ยอดจองสัญญาล่วงหน้ากลับพุ่งไปกว่า 23 ล้านดอลลาร์ มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าบริษัทต่าง ๆ เนี่ยเขากำลังยอมจ่ายเงินทำสัญญาระยะยาวเพื่อจองคิวใช้เทคโนโลยีนี้กันแล้ว นี่คือภาพที่ชัดเจนมาก ๆ ของการลงทุนเพื่ออนาคตครับ ที่มูลค่ามันไม่ได้มาจากเงินที่เข้ากระเป๋าตอนนี้ แต่มันมาจากสัญญาและโอกาสที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า และเพื่อให้ไปถึงอนาคตที่ว่านั้นได้เนี่ย D-Wave ก็มีกระสุนเต็มแม็กเลยครับณกลางปี 2025 เนี่ยเขามีเงินสดในมือสูงถึง 819 ล้านดอลลาร์ เงินก้อนนี้ก็เหมือนเชื้อเพลิงชั้นดีเลยนะครับ ที่จะทำให้บริษัทสามารถทุ่มให้กับการวิจัยและพัฒนาต่อไปได้อีกยาวๆเลย เรื่องนี้เนี่ยเราไม่ได้จะเริ่มกันที่ห้องทดลองวิทยาศาสตร์นะครับ แต่เราจะเริ่มกันที่ตลาดหุ้นเลย ลองดูตัวเลขบนจอนี่สิครับ โอ้โห อัตราส่วนราคาต่อยอดขายหรือ PS ratio ของ D-Wave เนี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยของบริษัทใหญ่ๆใน S&P 500 ไปกว่า100เท่าครับ ฟังไม่ผิดครับ100เท่า ตัวเลขแบบนี้มันไม่ธรรมดาเลย แล้วมันก็ทำให้เราต้องตั้งคำถามตัวใหญ่ๆตามมาเลยครับ แล้วนี่แหละครับ คือความย้อนแย้งที่มันชัดเจนมากๆ คือ ด้านหนึ่งเนี่ยหุ้นของบริษัทเคยพุ่งทะยานไปแบบโห 3,000 กว่าเปอร์เซ็นต์ในปีเดียว แต่พอหันมาดูอีกด้านหนึ่งดูที่ตัวเลขจริงๆ รายได้กลับมีนิดเดียวเองครับ แค่ประมาณ 3 ล้านดอลลาร์ ในขณะที่บริษัทขาดทุนไปตั้ง100กว่าล้านดอลลาร์ มันเหมือนกับว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ทั้งหมดนี้แหละครับ เลยเป็นที่มาของคำถามสำคัญที่สุดที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ ก็คือ Wall Street เขากำลังมองเห็นอะไรใน D-WAVE เขามองเห็นอนาคตแบบไหน ที่ตัวเลขในงบการเงินตอนนี้มันยังบอกเราไม่ได้ เอาละครับ เพื่อที่จะหาคำตอบของคำถามนั้นเนี่ย เราต้องย้อนกลับมาทำความเข้าใจเรื่องเทคโนโลยีก่อนครับ มาดูกันว่าเส้นทางที่ D-WAVE เลือกเดินในโลกของ Quantum Computing เนี่ยมันพิเศษยังไง โอเค ตรงนี้คือจุดที่สำคัญมาก ๆ ครับ ในโลกควอนตัมเนี่ย มันมีแนวทางการพัฒนาหลัก ๆ อยู่ 2 ทาง D-WAVE เนี่ยเขาเลือกทางที่เรียกว่า Quantum Annealing ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันเหมือนกับการสร้างรถแข่ง F1 เลย คือมันถูกสร้างมาเพื่อทำสิ่งเดียว แต่ทำได้ดีที่สุด เร็วที่สุด นั่นก็คือการแก้ปัญหา Optimization ที่ซับซ้อนมาก ๆ ในขณะที่คู่แข่งส่วนใหญ่ทั้ง Google IBM เนี่ยเขาไปอีกทางหนึ่งครับ คือ Gate Model ซึ่งมันเหมือนกับการสร้างรถยนต์อเนกประสงค์ที่ทำได้ทุกอย่างเลย แต่ก็นั่นแหละครับ มันสร้างยากกว่าเยอะ มีปัญหาจุกจิกเยอะกว่ามาก แล้วมันทำงานยังไงล่ะ อ่ะ ลองนึกภาพตามนะครับ ขั้นแรกเลยเนี่ย ระบบมันจะแปลงปัญหาที่เราอยากแก้ ให้กลายเป็นเหมือนแผนที่ภูมิประเทศ ที่มีทั้งภูเขาสูงๆ แล้วก็หุบเขาลึกๆ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ธรรมดาเนี่ย มันก็ต้องค่อยๆ เดินสำรวจทีละหุบเขา เพื่อหาว่าอันไหนลึกสุด ซึ่งมันช้ามาก แต่พลังของควอนตัมมันอยู่ตรงนี้ครับ มันใช้ปรากฏการณ์เจ๋งๆ อย่าง superposition กับ tunneling ทำให้มันสำรวจทุกหุบเขาได้พร้อมกันเลยในทีเดียว แล้วสุดท้ายระบบมันก็จะหาเจอเองโดยธรรมชาติเลยครับว่า จุดไหนที่พลังงานต่ำสุด ซึ่งจุดนั้นแหละคือคำตอบที่ดีที่สุดของปัญหาเรานั่นเอง สุดยอดไหมล่ะครับ กลยุทธ์รถแข่ง F1 ของ D-WAVE เนี่ยแหละครับ ที่มันนำมาสู่จุดยืนของบริษัท คือเขาไม่ได้ขายฝันถึงอนาคตอีก 10-20 ปีข้างหน้า แต่เขาเน้นเลยว่าเทคโนโลยีของเขาเนี่ยมันแก้ปัญหาจริง ๆ ที่มีคุณค่าได้ตั้งแต่วันนี้เลย แล้วที่บอกว่าแก้ปัญหาได้จริงเนี่ยมันไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆนะครับ มีงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Science เลยนะ ซึ่งถือว่าน่าเชื่อถือมากๆ เขาบอกเลยว่าไอ้ปัญหาที่เครื่องของ D-WAVE ใช้เวลาแก้แค่ไม่กี่นาทีเนี่ย ถ้าไปให้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์แบบเดิมๆทำอาจจะต้องใช้เวลาเกือบล้านปี โอ้โห แถมยังใช้พลังงานมากกว่าที่คนทั้งโลกใช้ใน 1 ปีต่างหาก นี่แหละครับที่เขาเรียกว่า Quantum Supremacy หรือความเหนือกว่าของควอนตัมในโจทย์ที่มันเอาไปใช้งานได้จริง ๆ ผลลัพธ์มันก็จับต้องได้จริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่ทฤษฎีสวยๆ ลองดูเคสของ Ford Otosan สิครับ ที่ลดเวลาจัดตารางการผลิตรถยนต์จากครึ่งชั่วโมง เหลือไม่ถึง 5 นาที หรือ Pattison Food Group ที่เปลี่ยนงานที่เคยใช้เวลา 25 ชั่วโมง ให้เสร็จได้ภายใน 2 นาที โอ้โห นี่แหละครับคือข้อพิสูจน์ว่าเทคโนโลยีนี้มันพร้อมใช้งานแล้วจริง ๆ ใช่เลยครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องเล่น ๆ ด้วยนะ ลองดูตัวอย่างพวกนี้สิครับ ไม่ว่าจะเป็น Volkswagen ที่ใช้มันมาช่วยปรับสายการผลิตให้เจ๋งขึ้น หรือวงการแพทย์ที่ออกแบบยาตัวใหม่ ๆ ได้เร็วขึ้นเยอะ หรือแม้กระทั่งธนาคารใหญ่ ๆ ที่ใช้มันจัดพอร์ตลงทุน โอ้โห ทั้งหมดนี้คือปัญหาจริงที่เทคโนโลยีควอนตัมกำลังเข้ามาช่วยอยู่ณตอนนี้เลยครับ คือเขามีลูกค้าจริง ๆ ที่ได้ผลลัพธ์เป็นตัวเลขจับต้องได้ อย่างเช่นกลุ่มซูเปอร์มาร์เก็ตที่ลดเวลาจัดตารางขนส่งสินค้า จากที่เคยใช้เวลา 80 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เหลือแค่ 15 ชั่วโมง คิดดูสิครับว่ามันประหยัดเวลาและเงินไปได้ขนาดไหน หรือที่ท่าเรือลอสแองเจลิสก็เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเครนได้ตั้ง 60%นี่คือสิ่งที่ทำให้ D-WAVE แตกต่างจากคนอื่นเลยครับ เพราะเจ้าอื่นส่วนใหญ่ยังอยู่ในห้องแลบ แต่ D-WAVE มีลูกค้าจริง ๆ แล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วลูกค้าจะเข้าถึงพลังการคำนวณสุดยอดนี้ได้ยังไงคำตอบก็คือ D-WAVE เขาสร้างระบบนิเวศขึ้นมาทั้งหมดเลยครับ ตั้งแต่ตัวฮาร์ดแวร์ ไปจนถึงบริการบนคลาวด์ที่ทำให้ใครๆก็ใช้ได้ หัวใจของทั้งหมดก็คือตัวชิปประมวลผลเนี่ยแหละครับ จะเห็นว่าบริษัทเขาพัฒนามาตลอดเลยนะ แล้วที่น่าสนใจในรุ่นล่าสุดอย่าง Advantage 2 เนี่ย คือเขาไม่ได้แข่งกันที่จำนวนคิวบิตอย่างเดียวแล้ว คือคิวบิตอาจจะน้อยลงด้วยซ้ำ แต่เขาไปเน้นปรับปรุงการเชื่อมต่อสถาปัตยกรรมข้างในให้มันทำงานร่วมกันได้ดีขึ้นมาก ลดสัญญาณรบกวนลงไปเยอะ ซึ่งผลลัพธ์ก็คือประสิทธิภาพโดยรวมมันดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยครับ แต่กุญแจสำคัญจริง ๆ ที่ทำให้เทคโนโลยีของเขามันใช้งานได้จริงกับปัญหาสเกลใหญ่ ๆ ในทุกวันนี้ก็คือแนวทางที่เรียกว่า Hybrid Solver เนี่ยแหละครับ คือต้องยอมรับว่าสมองควอนตัมหรือ QPU ของเราตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ใหญ่พอที่จะแก้ปัญหาทั้งก้อนได้ D-WAVE เลยฉลาดมากครับ เขาใช้คอมพิวเตอร์แบบเดิม ๆ ที่เราคุ้นเคยเนี่ยมาช่วยกันทำงาน คือมันจะหั่นปัญหาใหญ่ออกเป็นชิ้นเล็ก ๆ แล้วส่งไปให้สมองควอนตัมจัดการเฉพาะส่วนที่ยากที่สุด โหดที่สุด ส่วนที่เหลือก็ให้คอมธรรมดาทำไปแล้วค่อยเอามารวมกัน นี่แหละครับ คือสะพานเชื่อมที่ทำให้เทคโนโลยีควอนตัมมันใช้งานได้จริงในเชิงพาณิชย์ แล้วทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยเขาไม่ได้ขายเป็นเครื่องให้เราไปตั้งที่ออฟฟิศนะครับ เขาแพ็คทุกอย่างรวมกันไว้ในบริการคลาวด์ที่ชื่อว่า Leap CaaS คือเป็นแพลตฟอร์มสำหรับองค์กรเลย มีความเสถียรสูง ปลอดภัย แล้วปรัชญาของเขาก็คือ ไม่จำเป็นต้องจบปริญญาเอกก็ใช้งานได้ ซึ่งอันนี้เจ๋งมากครับ คือทำให้มันเข้าถึงง่ายขึ้นเยอะเลย โอเค ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยทำให้ D-WAVE เหมือนเป็นนักวิ่งที่ออกตัวนำไปก่อนคนอื่นเลยนะ แต่ว่าการแข่งขันนี้มันเป็นการวิ่งมาราธอนครับ แล้วคู่แข่งที่กำลังไล่ตามมาข้างหลังเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเลย ถ้าเราดูเฉพาะบริษัทควอนตัมที่อยู่ในตลาดหุ้นเหมือนกัน ก็จะมีอย่าง IonQ หรือ Rigetti ซึ่งก็มีมูลค่าสูงมากๆ เหมือนกันนะครับ แต่อย่างที่บอกไปตอนต้น บริษัทพวกนี้เขากำลังสร้างรถยนต์อเนกประสงค์ หรือก็คือ Gate Model ซึ่งเป็นคนละแนวทางกับ D-WAVE เลย แต่เอาจริงๆแล้วภัยคุกคามที่น่ากลัวที่สุดสำหรับ D-WAVE ในระยะยาว อาจจะไม่ใช่บริษัทควอนตัมสตาร์ทอัพพวกนี้ก็ได้ครับ แต่เป็นพี่เบิ้มในวงการเทคโนโลยี หรือที่เขาเรียกกันว่า Magnificent Seven นี่แหละครับ ลองนึกถึงชื่ออย่าง Google Amazon Microsoft บริษัทพวกนี้มีทุกอย่างเลยครับ เงินสดแทบจะไม่อั้น งบวิจัยมหาศาล แล้วก็มีระบบคลาวด์ของตัวเองอยู่แล้วทั่วโลก คือถ้าวันไหนเทคโนโลยีควอนตัมมันพร้อมใช้งานเต็มที่เมื่อไหร่ บริษัทพวกนี้พร้อมจะกระโดดเข้ามาเล่นในสนามนี้แบบเต็มตัวทันทีเลย แล้ว D-WAVE จะสู้ยังไงล่ะคำตอบของพวกเขาก็คือแผนที่ชื่อว่า Clarity ครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นแผนที่เดิมพันสูงมากๆเลยนะ มันเหมือนกับการเล่นหมากรุก 2 กระดานพร้อมกันเลยครับ คือกระดานแรกเนี่ยเขาต้องรักษาความเป็นผู้นำในเทคโนโลยีรถแข่ง F1 หรือ Annealing ของตัวเองต่อไป แต่อีกกระดานหนึ่งเขาก็ต้องเริ่มสร้างรถยนต์อเนกประสงค์หรือ Gate Model ขึ้นมาแข่งกับพวกยักษ์ใหญ่ด้วย คือมันเป็นการแข่งกับตัวเองไปพร้อมๆกับแข่งกับคู่แข่งที่ตัวใหญ่กว่ามหาศาล ซึ่งต้องใช้ทั้งเงินและทรัพยากรเยอะมาก เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็นำเรากลับมาสู่คำถามตั้งต้นของเราครับ ซึ่งมันก็คือบททดสอบสุดท้ายของ D-WAVE ในฐานะผู้บุกเบิกเทคโนโลยีนี้เลย คือถ้าจะให้สรุปสถานการณ์ของ D-WAVE ตอนนี้เนี่ย มันเหมือนเรื่องราวของ 2 ด้านที่ตรงข้ามกันเลยครับ ด้านหนึ่งคือจุดแข็ง คือเขาเป็นเจ้าแรก มีความได้เปรียบ มีลูกค้าจริงที่พิสูจน์ผลตอบแทนได้ มีเงินสดในมือเยอะ แล้วก็มีระบบนิเวศที่ครบวงจร แต่อีกด้านหนึ่งก็คือจุดอ่อนครับ บริษัทยังขาดทุนต่อเนื่อง มูลค่าในตลาดก็ดูจะสูงเกินพื้นฐานไปมาก เทคโนโลยีที่ทำอยู่ก็อาจจะกลายเป็นของล้าสมัยได้ถ้าเทคโนโลยีอื่นพัฒนาทัน แล้วไอ้แผนการสองแนวทางที่ว่าเนี่ยก็ต้องใช้เงินทุนมหาศาลเลย ดังนั้นการจะบอกว่าบริษัทจะไปรอดในระยะยาวได้ไหมเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับหมุดหมายสำคัญสำคัญเหล่านี้แหละครับ ที่เราต้องจับตาดูกันต่อไป อย่างเช่น รายได้จะโตเร็วกว่านี้ได้ไหม โครงการทดลองกับลูกค้าจะกลายเป็นสัญญาระยะยาวได้หรือเปล่า แล้วแผนการพัฒนาเทคโนโลยีทั้งสองทางจะทำได้สำเร็จตามที่วางไว้หรือไม่ นั้นถ้ามองในมุมของนักลงทุนนะครับ การลงทุนใน D-WAVE เนี่ยมันก็เหมือนกับการเดิมพันครั้งใหญ่เลย คือมีความเสี่ยงสูง แต่ถ้าชนะขึ้นมาผลตอบแทนก็มหาศาลเช่นกัน คือตอนนี้บริษัทยังไม่ทำกำไรนะครับ แต่เขามีสายป่านที่ยาวมากจากเงินทุนที่แข็งแกร่ง ดังนั้นมูลค่าของบริษัทเนี่ยเขาไม่ได้วัดกันที่ผลประกอบการรายไตรมาส แต่วัดกันที่ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และศักยภาพที่จะเปลี่ยนโลกในอนาคตต่างหาก และสุดท้ายมันก็กลับมาที่คำถามนี้แหละครับ การที่ D-WAVE ออกตัวนำไปก่อนในการวิ่งมาราธอนครั้งนี้ มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับ แต่คำถามก็คือ ระยะห่างที่นำอยู่นี้มันจะมากพอหรือเปล่า ในเมื่อคู่แข่งที่ตัวใหญ่ที่สุด ทรงพลังที่สุด เพิ่งจะผูกเชือกรองเท้าแล้วก็เริ่มออกวิ่งเท่านั้นเอง